วันนี้นะครับเราก็จะพามาดูเส้นทางการเดินเทรลนะครับ ดูจากเส้นทางที่เรา plan เอาไว้ทั้งหมดนะก็ระยะเวลาในการเดินทางเนี่ยทั้งหมด แปด กิโลเมตรนะครับ แล้วก็ไต่ที่ความสูงประมาณ ห้าพัน ไม่ใช่ ห้าพันห้าร้อย กว่าเมตรนะครับ ใช้เวลาเดินทั้งหมดน่าจะประมาณ สาม ชั่วโมงนะครับ แล้วเราก็พาเด็กน้อยมาด้วย เส้นทางการเดินเทรลเนี่ยเริ่มต้นจากแม่กำปอง น้ำตกแม่กำปองนะครับ เป้าหมายของเราก็คือจะไปจบที่กิ่วฝิ่น แต่ว่าจุดชมวิวเขาปิดครับ ปรากฏว่าเราก็จะเดินไปใกล้ๆถึงจุดชมวิวได้ประมาณสัก แปดสิบ เมตรนะครับ แล้วเราก็จะกลับโดยที่เราเดินไปถึงจุดหมายก็จะมีรถไปรับเราเดินลงมานะครับ เพราะว่าดูจากเส้นทางแล้วมีเด็กไปด้วยเนี่ย สามชั่วโมงเดินเสร็จแล้วเราคงไม่อยากเดินลงกลับมาอีกแน่ๆนะครับ ไปดูกันครับว่าตลอดระยะเวลาในเส้นทางจะเป็นยังไง แล้วก็จะมีอุปสรรคอะไรบ้าง แล้วเด็กๆจะรอดไหมนะครับ หน้าตาทริปเดินเทรลจะเป็นยังไง ไปดูกัน เริ่มต้นนะครับ ก็เดินจากศูนย์การเรียนรู้ขึ้นไปนะครับ เป็นเส้นทางลัดเลาะไปทางด้านหลังวัด ระหว่างทางคุณลุงไกด์นะครับ ก็จะแนะนำสมุนไพร อย่างในรูปนี้ก็เป็นใบไม้ที่คล้ายๆใบงา ลุงแกก็จะเด็ดมาให้เราดม ให้เราดูว่าใช้ประโยชน์อะไรได้บ้างนะครับ
ครับ
ครับระดมตรงนะ เวลาว่า ไม่ต้องใช้สเปรย์ฉีดนะครับผม
ออกจากตรงวัดมาก็เดินตามทางครับ นี่คือทางแม่กำปองนะครับ วิวก็ประมาณนี้ มีเส้นทางชันๆ ลุงก็ไปหาไม้มาให้เด็กๆนะครับ คอยใช้ช่วยในการเดินทางนะครับ เพราะว่าถ้าไม่มีไม้นี่ก็แย่เหมือนกัน
ไงชันไหมครับ ชันไหมครับ
มาแล้วครับสมุนไพรตามทางครับ
ประมาณสามสิบกว่าดอก
ลุงแนะนำไปเรื่อยค่อนข้างชิลนะครับ
เอามาต้มต่อน้ำหนึ่งลิตร
ถ้าเกิดใครที่อยากมาเดินเทรลแล้วก็ได้ความรู้ด้วยแนะนำให้จ้างไกด์นะครับอย่างในรูปนี้เป็นเจียวกูหลานนะครับ
อันนี้แก้ลมเด็ดขาออกนวดเท้า เนี่ยเอาเก็บมา บอก เนี่ยเกี่ยวกุหลาบเอาตากแห้งเอามาชงแบบชาครับผม
นี่คือ
เกี่ยวกุหลาบ
เจียวคู่หลาน
ครับเกี่ยวกุหลาบ ยาจีน ลักษณะดอกเขาของมัน อ่าของดีของดี ของดีเดี๋ยวมาตามมาช่วยนะ
เดินทางมาเรื่อยๆนะครับ จนมาถึงตรงทางที่จะตัดเข้าสู่บริเวณป่า มีฝนตกลงมาก็ค่อนข้างลื่นนะครับ แต่ว่าก็มีไม้อยู่ด้วยแล้วก็เราก็เดินกันค่อนข้างช้า
เอาแล้วเว้ย adventure แล้วเว้ย เข้าแล้วเว้ย
เพราะมีเด็กมาด้วยนะครับ
เข้าป่าแล้วเว้ย
น้ำตักหงาครับผม เวลาที่เป็นตาแดงนะคะ
ไว้ทำอะไร
ให้เอาลูบเข้าไปในตา
โอ้
ปากน้ำหนึ่งกำมือต่อน้ำหนึ่งลิตรมาต้มแก้ฤทธิ์ดวงทวารครับ
เฮ้ ลิสซิดวง
อ้าวพี่สีดวง
อันนี้ครับปากช้างผม ที่ต้นของมัน ได้
ทางก็ลื่นนะครับ เราต้องใช้ระยะเวลาในการเดินก็ดูจะนานขึ้นนะครับ ก็เปียกๆ ก็ได้ความรู้นะครับว่าพืชพันธุ์แต่ละชนิดใช้ทำอะไรได้บ้างนะครับ
อันนั้นเป็นหัวหนอนผม รถด่วน
รถด่วน
ใช้ ครับผมใช่ครับ ใช้ใช้ไม่ไม่มี วิธีดูดูยังไงต้องเปลือกมันอีกทีครับผม
อย่างอันนี้เอาไว้เสียบหู เวลาเจาะหูแล้วเป็นหนองก็จะเอาก้านนี้เสียบ
กระจก ป่า
เด็กๆก็ได้ความรู้ไปด้วย
เวลาว่าเขาเจาะเจาะหูเนี่ยนะครับ เอาตัวนี้เขาเสียบกันคงหนอง
อ๋อ
นะครับดูดูได้ครับผม
เสียบได้เลย
เสียบได้เลยเวลาเจาะหู
มา เดี๋ยวเสียบเลยเนี่ย เสียบหู
ผักกระจกป่า
ผักกระจก
<laughs> เนี่ยเวลาว่าเจาะใบหูเอาตัวนี้เสียบกันเสียนอง
ตรงนี้ก็คือแนะนำเกี่ยวกับกาแฟนะครับกาแฟที่ปลูกอยู่บนเขาก็มีสองสายพันธุ์นะครับ
มันจะมีสองพันนะครับ ยอดเขียว พันที่ห้ายอดแดงคาติมอ
ก็มียอดเขียวยอดแดงนะครับ ก็แตกต่างกัน
อาคาติมอยอดแดงนี่มาจาก เขมรครับผม
เดินมาได้สักระยะเด็กๆเริ่มหาวแล้วไม่ไหว
น้องหมามา ไปทางไหนครับ
สภาพอากาศก็ไม่ร้อนมากนะครับ เป็นป่าดิบชื้น ก็สภาพอากาศที่จะเดินเส้นทางเทรลจะเป็นแบบนี้ไปตลอดทางเลยนะครับ จนไปถึงน้ำตกนะครับ เนี่ยเราเริ่มเห็นลำธารแล้ว เราก็จะเริ่มเข้าสู่จุดเริ่มต้นที่เรา plan ไว้ ได้ยินเสียงน้ำนะครับ มีลำธารตลอดทางเลยนะครับ นะครับ แล้วก็เดินไปเรื่อยๆครับ ทางจะเริ่มเป็นหน้าผานะครับ
แก้ไอขับเสมหะ กลิ่นจะหอมมากครับผม อันนี้ใบเถลียมดงครับผม กลิ่นหอมมากครับ
เด็กๆก็ได้ชิมนะครับ
เย็นๆเหมือนเหมือน
เพราะว่า
มะม่วง
<laughs> ไกด์บอกว่ากินได้
นี่ไง หน้าแบบว่า
เอาไป
อร่อยไหม
จืดจืด
โอเค วางเลยวางเลย
จืดหอมหอม
จืดหอม
มะม่วงพริกปลาหวานอ่ะ
น้ำมันน้ำปลาหวาน โอเค วางเลย ทิ้งเลย
คิดว่าขมขม
มีแสงลำไรลำไรมา แต่ว่าดูสังเกตแล้วเนี่ย ด้านขวาจะเริ่มเป็นคล้ายๆเหวลงไป ต้องเดินระวังนิดนึง คุณลุงก็ไม่หยุดนะครับ ที่จะหากิจกรรมหาอะไร entertain เราตลอด ก็ถือว่าดีครับ ก็ระหว่างที่คุณลุงหากิจกรรมทำไป ผู้ ผู้ใหญ่ก็ได้พักหายใจหายคอกันนิดนึงครับ
จับไปสองอันก่อนเดี๋ยวสามตัวตัวแรกกันเนาะ
ระหว่างที่ลุงแกสานปลาตะเพียนให้เด็กอยู่เราก็ได้พักครับ
ความศรัทธาของ
ตอนนี้เหงื่อเริ่มชุ่มแล้วนะครับ
ครับ
เพราะว่าเดินกันมาระยะหนึ่งละ แต่นี่ยังไม่ถึงจุดเริ่มต้นของเราเลยนะครับ ยังไม่ถึงน้ำตกแม่กำปองนะครับ นี่คือทางเดินระหว่างศูนย์การเรียนรู้นะครับ ไปยังน้ำตกแม่กำปอง วิวก็อย่างที่เห็นเลยครับ ก็จะค่อนข้างชุ่มชื้นนะครับ ป่าดิบชื้นก็จะชุ่มชื้น แล้วก็จะค่อนข้างดูแล้วก็คือมีพืชพันธุ์ตลอดทางนะครับ
พี่เอานี้ก่อน
ติดต่อ
อ๋อ
อ่าหนึ่งตัวครับ
เลย
หนึ่งตัว
พี่เอาก่อนเลย
อ่ะ
ได้ปลาตะเพียนแล้วก็ออกเดินทางกันต่อนะครับ
กำลังว่า
เอาละครับ อันนี้สมุนไพรอีกตัวหนึ่งนะครับ ที่คิดว่าน่าจะสำคัญนะครับคุณลุงบอกเป็นไวอากร้าธรรมชาติ
ไว้กล้าจะ
ไวอาก้าเว้ย ไหนไวอาก้า โอ้ this is Viagra อันนี้แม่งอยากกินแม่งทุกใบเลย รู้สึกมีประโยชน์ทุกอย่าง เออ เดินแล้วเด็ดเข้าไปเรื่อย เห็ดอะไรครับเนี่ย
หูแมวค่ะ อิ่วอิ่วอย่างนี้นะ แต่ก็กินได้
อืม สวยดีนะ เป็นเส้นๆ หูหมามีไหม มีหมดอะเนอะ เห็ด หูหนูหูแมว หูหมีมีไหมครับ
มีหลายเห็ดเหมือนกันนะครับจะเลือกเห็ดก็ต้องระวังนิดนึงนะครับ
โอเค อันนี้อะไรครับ
เห็ดบางอันกินได้ บางอันกินไม่ได้นะครับ
สวย โอเค
อันนี้มาหยุดอยู่ตรงต้นไม้ใหญ่นะที่มีอายุมากกว่าร้อยปีนะคุณลุงบอกไว้นะครับ ก็เป็น
เห็ดอะไร
ต้นตาต้นยายนะครับต้นไม้ใหญ่แล้วก็เจอเห็ดหลินจือแต่ว่ากินสดไม่ได้นะต้องต้องเอาไปต้มอีกทีหนึ่งนะครับนี่เห็ด
เนี่ยเหรอเห็ดลินจือ
ประมาณ
หลินจือด้วยนะครับขึ้นตาม
กินไม่ได้เหรอครับ
รากไม้ต่างๆ
มาต้ม
อ๋อต้มก่อน
แก้โรคมะเร็งด้วยต้ม
เอาละครับได้รับความรู้เรื่องสมุนไพรกันไปแน่นๆนะครับแล้วก็เดินทางกันยาวๆครับเส้นทางการเดินก็มีการแนะนำเกี่ยวกับสัตว์มีพิษด้วยนะครับ
เนี่ยสไปเดอร์นะ แมงมุมมันมีพิษมาก
อันนี้รูปนี่ถ่ายยากมากนะครับมันเป็นแมงมุมตัวเล็กมากแต่ว่าคุณลุงบอกว่าตัวนี้กัดเข้าไปมีพิษเท่างูเลยถ้าโดนแมงมุมกัดบางครั้งอาจจะถึงเสียชีวิตได้ต้องระวัง
มัน นักมวยผมกินก็มี
นักมวย
ไอ้ยาทางสาย
ยาสางสาง
แล้วมาดองเหล้าจะกลายเป็นแข็งแรง เอาต้มกินนะหนึ่งกำมือตอนนอนยุบให้แก้อ่อนเพลียชั้นหนึ่งเหมือนกันครับผม
นักมวยกินไว้เพื่อชกเก่งเหรอ
ครับเออน่ะน่ะ จะได้มีพลัง
ดูเหมือนใบกระท่อมกันนะ
น้องทิวก็ถามครับลุงแล้วเดินแล้วถ้าหลงทำยังไงลุงก็บอกว่าเนี่ยเราก็เนี่ยเอามีดนะครับทำเครื่องหมายไว้บนต้นไม้เวลาเราเดินกลับมาจะได้รู้ว่าตรงนี้เราผ่านมาแล้วอย่างน้อยก็ให้เราจำเส้นทางได้ว่าเนี่ยคือสิ่งที่เราทำเครื่องหมายเอาไว้
เวลาเราพอจะ ไว้ เราลงไป ไปกลางป่า จับ มีไว้
อยากรู้ใช่ไหม
อยากรู้ ส่วนมากเขาว่าหลงป่าเดินเดินตามลำห้วยเดินถ้าว่าน้ำไหลไปทางไหนไปทางนั้นก็จะถึงในหมู่บ้านทันที
อันนี้คุณลุงแนะนำเคล็ดเล็กๆน้อยๆสมมุติว่าเราหลงทางนะครับให้เราเดินตามทางที่มันเป็นทางน้ำไหลไปเรื่อยๆยังไงก็ต้องเจอคนแน่นอนเพราะคนก็จะมาหาน้ำ
อันนี้ยาที่ว่า กำลังเหมือนกัน นี่ครับกำลังควายถึก
แล้วกินแล้วได้อะไรได้ถึก
อันนี้บำรุงกำลังครับเนี่ย
กำลัง
ครับอันนี้แข็งแรงมาก ไอ้ยอดมันเนี่ยไอ้ลวกจิ้มน้ำพริกก็อร่อย
ครับ โอเค ได้กำลังควายถึก
กำลังควายถึก
กำลังควายถึกไปทิว ทิวอยากเป็นควายถึกไหม ทิวกินใบนั้น ถ้าอยู่ในป่าแล้วเก็บของป่ากลับบ้านจะมีอะไรตามไปไหม
ไม่มีครับผม รับรองไม่มีครับผม
ตรงนี้นี่เด็กๆตื่นเต้นมากนะครับเพราะว่าคุณลุงแกสามารถทำเสียงเลียนแบบสัตว์ได้
นก
เดี๋ยวเราลองไปฟังกันครับว่าเสียงที่ลุงแกทำมีสัตว์กี่ชนิดด้วยกันครับไป
ว่า
คุณลุงทำได้ไงอ่ะ
โอ้ แล้วยุงทำเสียงแล้วมันมีอะไรวิ่งมาหาไหม โอ้ ทิวเอาไว้สักเสียงไหมลูก ฝึกหน่อย
ลายเหี่ยว
อ๋อ <laughs> อะไรอ่ะอันนี้
นี่ตัวเดียว จะต้องคอยเดียว
อันนี้ทิวทำทิวทำไหนทิวหันหน้าทำหน่อยเดี๋ยว
นี่มันใบนี่นี่
ทิวทำ
ใบ
ไก่ป่า
เอ้ยเจ๋งอ่ะ
ไหนทิวทำไก่ป่าดิ โหน้ำมูกพุ่งเลย
เฮ้ย ว้าว ขอไก่งวงค่ะ
<laughs> ยีราฟได้ไหมลุง
ขอไก่งวงค่ะ
มีเสียงยีราฟไหมครับ
เพชรใบไม้เล็กชีใช่ไหม
โอเค
ที่จะใบไม้ใบเดียว
อันนี้ลุงสอนวิธีการเก็บยอดอ่อนใบชานะครับ ก็จะมีเก็บหนึ่งเก็บสองเก็บสาม คือเก็บครั้งที่หนึ่งก็จะเก็บยอดอ่อนที่สุดนะครับ และเก็บครั้งที่สองก็ยอดที่เมื่อกี้เราไม่ได้เก็บนะครับจะอ่อนลงมาแล้วก็ยอดที่สามซึ่งสามยอดที่เก็บเนี่ยก็จะถูกนำไปแยกนะครับเพื่อไปผลิตชาที่แตกต่างกันครับ
สอง เก็บสามนี่เก็บแก อันนี้ทำหมอนใบชา อันนี้ทำหมอนใบชานี่เก็บ เอาตากแห้ง ตากแห้งแล้วเอาใส่ผ้ากำมะหยี่
อ๋อได้แบบยอดแล้วก็ยอดอ่อน
ยอดอ่อนนี่ก็
แล้วก็ยอดเข้มขึ้นเรื่อยๆ
ยอดอ่อนนี่ทำ ไอ้ไอ้ตัวยอดแบบนี้
อันนี้สอนเล่นนะครับ สอนเด็กเล่นกับธรรมชาติใบไม้ที่มีอยู่ก็สามารถเอามาทำเป็นเนี่ยครับ
อย่าง ไป
จรวดพุ่งได้นะครับ ก็น่ารักครับ ก็ดีนะครับ ถ้าเราสามารถให้ลูกเล่นอะไรกับธรรมชาติ จะได้เป็นเวลาที่เขาหยุดจากจอโทรศัพท์
ทำหมวกป่าเขาจะแต่งต้นไม้ไว้ ไม่งั้นเราจะเรื่องแต่งเรา
อันนี้เป็นใบที่สะท้อนแสงนะครับลุงบอกว่าสามารถจะหักมาหรือทำเครื่องหมายตอนกลางคืนได้
ใบสะท้อนแสง เงานะ
เพราะว่ามันจะวับวับแวบๆตอนกลางคืนทำให้เราเห็นนะ เพราะใบมันค่อนข้างเงา จะดูจากสะท้อนกลางวันยังเป็นเงาสีเงินๆเลยนะ
มันสะท้อนแสงได้ มันเงามาก
ใบของมันเนี่ยก็แก้กรดไหลย้อนได้
มาแล้วครับสมุนไพรอันนี้แก้กรดไหลย้อนนะครับ
หนึ่งกำมือต่อน้ำลิตรถ้าว่าต้มมากินมันจะหอมอ่ะ
นี่ใบอะไรนะ
สาบเสือ
สาบเสือครับผม
สาบเสือ
ยังเดินไปอยู่นะครับ ยังไม่ถึงจุด <laughs> น้ำตกแม่กำปองที่จุดเริ่มเลยนะครับ ระหว่างทางนี่ก็มีหยุดพักนะครับ ตรงนี้เป็นวิวแล้วเราไปแวะพักกันที่ร้านกาแฟนะครับ ถึงแล้วครับ น้ำตกแม่กำปองนะครับ จุดเริ่มต้นของเราก็ได้ยินเสียงน้ำตกชัดเจนนะครับ ตอนนี้ก็อากาศเย็นสบาย แล้วก็เสียงน้ำตกนะครับก็ทำให้บริเวณ
เฮ้ย กิ่งไม้หัก
รอบๆ ตรงนี้ต้องบอกว่าเย็นลงนิดนึง
ลงมาพอดีเลยอ่ะ
เย็นลงกว่าที่เราเดินกว่าเมื่อกี้ขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับ เพราะว่ามันมีน้ำอยู่ด้วย เอาละครับ เส้นทางน้ำตกก็จะมีเส้นทางที่ชัดเจนขึ้นนะครับ มีบันดงบันไดมีราวจับนะครับ เด็กๆก็เดินกันมานานพอสมควรแล้วครับ ตอนนี้ก็เริ่มล้าแล้ว แล้วตรงน้ำตกต้องบอกว่าชันจัดๆลื่นมากๆ ก็เริ่มงอแงนิดนึง มีหยุดถ่ายรูปเป็นระยะระยะนะครับ งอแงนิดหน่อยครับ บางคนบอกจะกลับเลยครับ แต่ว่าเราจะไปกันต่อครับ ไป
รับร้านเมื่อกี้ใช่ไหม รับร้านเมื่อกี้เหรอ
ตรงนี้ชันจัดๆนะครับ แล้วก็ลื่นด้วยนะครับ น้ำตกก็สวยงามมากครับ เราจะเห็นน้ำตกที่เข้าไปถ่าย ระหว่างทางที่เดินตอนนี้ก็ด้านขวาก็จะเริ่มเป็นเหวมากขึ้นต้องเดินระวังนะครับ แล้วก็เริ่มมีปลิงแล้วด้วยครับ
อะไรอ่ะ ใครโดน
น่าจะตาย มาล่าสุดเนี่ย
ทางมอเตอร์ไซค์
ทางมอเตอร์ไซค์
ความหมายของลุงน่าจะหมายถึงตรงนี้มอเตอร์ไซค์ไปได้นะครับ เดินก็น่าจะง่ายกว่าเมื่อกี้เยอะนะครับ
ปิงเหรอ กี่ตัวนะ
เนี่ยเอาหนอนมันเนี่ย
ประมาณกี่ตัวละ
อืม
สี่ตัว ถึงยัง
เริ่มถามหาทางออกกันแล้วนะครับ ไม่ไหวแล้วนะครับ ก็ค่อนข้างล้า
ฉันใช้ทางออกหรือเปล่า
ทับทิมทิ้งมงทิ้งไม้หมดแล้วครับ เดินตัวปลิวแล้วครับ ก็ไม่ไหวจนในที่สุดเราก็จบประมาณนี้ครับ ก็เดินจากทางน้ำตกขึ้นมานี่ต้องบอกว่าฟุตเทจน้อยลง เพราะว่ามันก็ชันนะครับ แล้วเราก็ถึงจุดหมายครับในที่สุดนะครับ เราขอถ่ายภาพเป็นที่ระลึกกันเล็กน้อยนะครับ แล้วก็ต้องบอกว่าเสียดายเหมือนกันครับ ที่เราไม่ได้ขึ้นไปที่กิ่วแม่ปานนะครับ เพราะว่าทางของบนกิ่วแม่ปานนี่น่าจะสวยงามมาก เพราะเป็นจุดชมวิวด้วย
เป็นไงบ้างเด็ก
แต่ว่าก็เหนื่อยพอแล้วนะครับ
ตาย
ตอนนี้ก็ถือว่าประสบความสำเร็จนะครับที่พาเด็กๆมาเดินนะครับป่าได้สำเร็จ
ดูว่ามันกี่นาทีทั้งหมดสองชั่วโมง
ๆเดี๋ยวถืออันนี้ถือนี้ปิงปิง
สี่สิบ
ปิงแน่นอน
ตาย
ไหนไหนไหน
ตายตายทั้งเป็นอ่ะ
ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปที่เดินป่านะครับ ก็ถือว่าประสบความสำเร็จครับ ทุกคนถึงที่หมายนะครับ ไม่ได้มีใครถอดใจกลับก่อนนะครับ เด็กๆมีงอแงบ้างนะครับ มีจุดที่ทิวก็ร้องไห้นะครับ ก็ไม่ไหวแล้วเดินไม่ไหวแล้ว แล้วก็ประมาณเหลืออีกสักประมาณ แปดร้อย เมตรมั้ง ทับทิมก็เดินไม่ไหวนะครับ ต้องขอขึ้นหลังนะครับ คนที่หนักก็น่าจะเป็นพ่อที่ต้องแบกทับทิมเดินนะครับ
ฮะ
ก็ระยะทางอยู่ตอนสุดท้ายช่วงท้ายๆที่จะถึงนะครับ
ตายเลยเหรอไม่ไหวเหรอ
แล้วก็จากกันไปครับ ตอนที่นั่งรถลงมาทุกคนก็แฮปปี้ที่ประสบความสำเร็จเดินจนจบเส้นทางได้เด็กๆก็มีความสุขมาก จนมาถึงรถครับ ก็เลยถามทัพทิมนิดนึงครับว่าเป็นยังไงบ้าง
ไม่ไหวเหรอทับทิม
อ่ะ ไปดูกัน
ให้ไปอีกไหวไหม
ถ้าไปอีกทีมตาย
ไม่ไหวแล้ว